เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับเกม Vampyr ใน part ที่ 10 16
Now would be a good time to blend the recipe Marshall used when he fought the disaster.
16 15 สัก part หนึ่ง <laughs> โอเคเนื่องจาก part ที่แล้ว อยู่ดี
I think I know where to find what I need.
อลิซาเบธเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีก็หนีเอ้ย อยู่ดีก็หนีเราไปเฉยเลย แล้วตอนนี้รู้สึกเราจะมี quest ที่ต้องไปรวบรวมของนะ มีตรงโรงพยาบาล อันนี้น่าจะเป็นสุสานปะ อันนี้น่าจะเป็น ไม่คุ้นแต่เราไปที่โรงพยาบาลกับสุสานก่อนดีกว่า มันใกล้ดิตรงไป โอเค เดี๋ยวเราจะตรงไปตุ๊กตรงนี้แล้วตรงไปให้สุดแล้วเลี้ยวขวา โอเคปะเฮ้ยทำไมเยอะทำไมเยอะทำไมเยอะโทษนะเพื่อน ไม่มีอะไร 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 โอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปแล้ว ไม่มีอะไรทั้งนั้น เอาวิ่งช้า วิ่งช้า เอาแต่มีหน้าหมดเหรอหรืออะไร เฮ้ย ไม่มีอะไรโอ้ยไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ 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 ไม่มี ไม่มี ขอว้าแป๊บนึงเราตามมา เฮ้ย โอ้โห มันเยอะมากเลยอะเฮ้ย เดี๋ยว เราเลยแป๊บนึงนะ เราต้องถอยหลัง ถอยหลัง เราต้องถอยหลัง ขอผ่านหน่อย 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 เฮ้ย อย่าพึ่ง คุณพี่ครับ โกรธแค้นอะไรผมขนาดนั้น เฮ้ย ไปแล้ว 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 ไม่ต้องมายุ่ง โห โอเค เราต้องไปไหน
I cannot use garlic, but there may be a substitute in the Pembroke
ใกล้ๆตรงนี้ ข้างหลังเหรอ
Hospital drug storage.
โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทางข้างหน้า ตรงข้างหน้ามันจะมีประตูอยู่ น่าจะใช่ มา เฮ้ย ตกใจผีเดินผ่านเหรอ ผีเดินผ่านเหรอ มา โอ้ยแกเอาอย่า เฮ้ยมานิ่ง 2 3 โดนรัวๆมึงอะตาย สักทีพี่เฟยโอ้โห กว่าจะตาย อะไรครับเนี่ย ทำไมมันมีเยอะกันเยอะ เอ้ย เดี๋ยวโหเยอะ 1 2 3 4 4 ตัว เฮ้ย 5 ตัว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มาอะไรกันเยอะแยะครับ เดี๋ยวนะ มันบอกให้มาหายา ที่นี่น่าจะมียาใช่ปะเออเนี่ย มันบอก โอ้ ยาเก่าเหรอ ฮะ สวัสดีครับ แปลว่าน่าจะ ไอ้พวกนี้มันเฝ้าของ โอ้ โอ้ยตาย โอ้เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย อย่าลุมสิอย่าลุมสิ อย่าลุมอย่าลุม เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะเนี่ย โอ้ย เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะกลัวมาเยอะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ๋อกะกะ ไอ้ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อุ้ย มันเยอะจริงๆ ของสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ อันนี้น่าจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเค จุดไหนวะของ
There it is.
นี่เหรอ
Insulin.
เฮ้ยได้แล้ว วะ
Much more efficient than garlic against blood poisoning and sepsis, and much less dangerous for me.
อินส เลส โอเค
Thank you, Dr.
โอเคโอเค
Polescu.
ต่อไป เลือดของแมคคอลัมเหรอแล้วก็ไปหาท่านหลอดเลจิต คืออะไรวะ มา ต่อไปถ้าจะไม่ผิดมันจะมีทางไปสู่ศาล เลี้ยวซ้าย ต้องใช่แล้วแหละ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาโอเคไป มันต้องครับ เล่นนานจนโอ้ยไม่อยากสู้เลยอะครับ ไม่จำเป็นเราไม่สู้ดีกว่าเนาะ เนาะ ไม่มีอะไรครับขอผ่านเฉยๆขอผ่านเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นเฟ้ยโอ้โหตรงนี้มัน ต้องฆ่าเพราะมันต้องเปิดประตูมันไม่ให้เราเปิดประตูโอ้โหเยอะโอ้โหเยอะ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  โอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย ไม่ตายได้ยังไง อย่าอย่าอย่า อย่า เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเนี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยมานี่เอาไอตัวเลือดน้อยก่อน ตาย มาต่อไปแกโอ้ยเดี๋ยว ตาย อยากโดนดีนักใช่ไหมอยากโดนดีนักอยากโดนดี แก อ่ะ มาสิครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับมา จะพ่นตด มันเหม็นรู้ไหม ฮะ เฮ้ย เอายังไม่ตายอีกยังไม่ตายเอายังไม่ตาย ยังไม่ตายอีกเอ้ย เยอะแยะจริงเชียว มาเมื่อกี้เห็นตังนี่ไง เนี่ยถ้ามันไม่ต้องเปิดประตูนะผมวิ่งฝ่าไปแล้วไม่สู้แล้วเนี่ยโอ้ ไปหาไมโครลัมเหรอมันไม่ใช่ไปแล้วเหรอ กลายเป็น Vampyr เป็นพวกเราปะเนี่ยเฮ้ยยินดี ต้อนรับสู่
If McCullum really drank the blood of King Arthur, then I may have found another vital ingredient for my recipe.
โลกแห่ง ความมืดนะจ๊ะ แมคโครัมรู้สึกว่าจะมีเรื่องของคิงอาร์เธอร์มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยเหรอคืออะไรวะเอาไปทำอะไรเรื่องคิงอาร์เธอร์ โอ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไม่ตายได้ไงล่ะเฟ้ย เออไอ้โอเคแกไอ้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอดีเจอดีนะเอาแกเฮ้ย บอกว่าใจเย็นๆ ตาย เฮ้ย เลือดเยอะ เลือดเยอะจัง เลือดเยอะไป แล้วเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยทำไมมาจากไหนอีกตัวหนึ่งมันปาระเบิดตดมา เฮ้ยโอ้ยมืดมืดมืดโอ้ยมืดโอ้ยเดี๋ยวทีเดียวตายเลยเหรอ ทีเดียวโอ้ยเดี๋ยวทีเดียวอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เฮ้ย ขึ้นข้างบน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรวะ มันยังมีอีกเหรอ เสียงอะไรนะครับ เสียงไอตัวสัตว์ประหลาดนั่นเหรอครับ ไอ้บ้า ผมยิ่งรีบๆอยู่ อะไรของคุณครับเนี่ย สวัสดีครับ อุ้ย ไมโครลัม เฮ้ยเฮ้ยไมโครลัม ไอฉันช่วยเองไมโครลัม ไมโครลัม มาฉันช่วยเองไมโครลัมเอ๋ยเราเป็นพวกเดียวกันแล้วใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมานาพี่หมดมานาพี่หมด ตั้ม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 เอ้ยเดี๋ยวมึงไปตีใครวะน่ะ เอาตัวเรากลัวตัวน้อยเองเรากลัวตัวน้อยเองไมโครลัมสู้ๆคือ เออเฮ้ย โอ้โหไม่ถึง โอ้เดี๋ยวขอดูดเลือดหน่อยดิ ขอดูดเลือดหน่อยโอ้โหเลือดหมดว่ะชิบหายแล้ว ไมโครลัมแป๊บนึงเก็บของก่อน เมื่อกี้เห็นตกนั่นไง ไมโครลัมอยู่ไหน สวัสดีครับ
Good evening, Vampire Hunter.
เอาเรื่องของคิงอาร์สวัสดี Vampire Hunter
Are you here to mock me, Reed?
Not at all, McCullum.
แกสร้างฉันขึ้นมา
I am here because I need you.
ริด
Really? I'm intrigued.
ฉันต้องการให้นายช่วยเหรอ
Speak up, then.
อะไรล่ะ
I need the blood of a king.
พูดมา สิ ฉันต้องการ เลือดของคิงอาเธอร์
The blood of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it.
ฉันรู้ว่านายมี
The guard's most sacred and precious relic.
มันอยู่
Why would you?
นายจะไปทำอะไร
You found Marshall's memoirs. I should have destroyed that book.
I need the antidote to save this city, McCullum.
It is within me to take your words as truth.
ฉันจะทำ ยารักษา ยารักษาเหรอ เอาเลือดคิงอาเธอร์ไปทำยารักษาเหรอ
I want to, but I must know more.
เฮ้ย
What precisely are your plans?
เราจะผลิต พอสำหรับทุกคนไหมเนี่ย แผนของฉันกันเหรอ ฉันจะ
I have found the carrier, McCullum.
หยุด
The infection source. It may be science or some supernatural power that's responsible for all this. But I will harness either or both to end the epidemic.
A vampire doctor. My God, you're a terrifying creature,
หมอที่เป็นพายกันเหรอพระเจ้า
Jonathan Emmett Reed.
น่าเหลือเชื่อมากโจนาธานเอมเบอร์รีด
Do you not understand? We wanted the same thing from the outset.
นายไม่เข้าใจหรอก
A means to end this vampire epidemic.
Not enemies. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city.
โอ้โห มันซินเดอเรลล่ด้วยเลย
If this is some trick,
เอาไปสิ แล้วช่วยเมืองนี้
you will be damned, Dr. Reed.
มีแต่นายเท่านั้น ดร.รีดโอเค งั้นก็ลาก่อน
Thank you. And farewell, McCullum.
ขอบคุณ ลาก่อน ตลอดกาลไมครัม
Unbelievable as it is, I wish you good luck, Reed.
โชคดี รีด ขอบคุณไมครัมที่ใจดีกับผม ต่อไป ต่อไป ต่อไปเหรอ ต่อไป ต่อไป เรางั้นเดี๋ยวเราตรงปุ๊บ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 โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทาง นี้ เอ้ย โดนเลย แตกเลยเหรอ เหลืออะไรเมื่อกี้ มันดังปิ้ง อะไรครับเนี่ย เราไปทาง เอ้ย ไปทางนี้ แล้วก็ ไปเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้ย เดี๋ยว <laughs> ทุกทีสินะ พอเอ้ย โอ้ ไม่มีอะไรเพื่อน พอกดแท็บทีไรแล้วพอมากด W มันจะไม่ติดเว้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ้โห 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 ไม่มีอะไรครับ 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 ไม่สู้ครับ ไม่ว่างครับ ผมไม่ว่าง ไม่ต้องวิ่งตามมา ไม่ต้องวิ่งตามมา เราตัดเมือง ตัดเมืองไปทางนี้ โอเค ฟาร์มอาจจะเวลสัก40แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราจะลุยเนื้อเรื่องเลย เพราะผมคิดว่ามันน่าจะใกล้จบแล้วแหละ เนาะ สวัสดีครับเจ๊ เฮ้ย เดี๋ยว เราไปไหน ทางนี้ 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 แล้วเปิดประตูตรงนี้ยังอ่ะ เฮ้ย นี่ถ้าไม่เปิดเรามาเสียเที่ยวมากเลยนะเนี่ย หวังว่ามันจะเปิดแล้ว หวังว่าเราจะเปิดแล้ว นะ ขอร้อง ขอร้องอย่างสุดซึ้ง สุดซึ้งจริงๆ เฮ้ย มันต้องผ่านทางนี้นะ เฮ้ย ได้โปรด โอ้โห งั้นผมต้องอ้อมมาทางนี้เลยเหรอครับ โอเค งั้น ไป
Than that of William Marshall. Lord Redgrave will have to spare me a drop.
Sir, you are not welcome.
เขาจะ อ้าวล็อกว่ะ What อย่าบอกนะ เข้าไม่ได้ อย่าบอกนะ ต้องเข้าทางด้านหลังใช่ไหม ชัวร์เลยครับอย่างเงี้ย เฮ้ย ไอ้หลอดเลดเกรด ทำไมคุณถึงล็อกประตูอย่างนี้ล่ะครับ มันเสียเวลา
You cannot forget his name.
เฮ้ย เราไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยนะ เอาจริงๆ เราไม่ได้มารักษาแล้วก็ปรับแต้มเลย น่าจะเข้าได้นะ คิดว่า โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันหน่อยดีกว่า มา สวัสดีครับคุณหลอด เย่ คุณครับ สวัสดีครับ
I'm still persona non grata in the Ascalon Club.
มา แล้วท่านหลอด โอ้โห โอ้โห
If I want to speak to Lord Redgrave,
โอ้ย โอ้ย หลอด โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ โอ้โห แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ย ไอ้บ้านี่ โอ้โห นี่ผมเจอบอส โอ้ย ผมเจอ โอ้ย เดี๋ยว ทำไมมัน โอ้ โอ้ย เฮ้ย มึงเกินไปละ มึงเกินไปละ โอ้โห มึง กูว่ามึงเกินไปละ มึง โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ฉุนเฉียวแล้วนะ เริ่มฉุนเฉียวแล้วนะ ฮะ โอ้ เดี๋ยว ทำไม มันต้องกดเปลี่ยนภาษาแล้วผมชอบไปเปลี่ยนมัน อย่า โอ้ เดี๋ยว โอ้ย ชอบกดเลย มา ไอ้หลอด มึงจะให้เลือดกูดีๆไม่ได้เลยเหรอ มึงจะให้เลือดกูดีๆ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> มันนะ โอ้ย ชีวิต แล้วไอ้หลอดมันเวลเท่าไหร่วะเนี่ย นี่เอาอยู่ล่าง เอา ไอ้หลอด เข้าได้ไหม มึงเอาเลือดมาให้กูเดี๋ยวนี้ เหนื่อยกับมึงแล้ว นะ
Good evening, Lord Redgrave.
What are you doing here, traitor?
สวัสดีหลอดเวจิต
I shall smite you for this audacity.
แกมาทำอะไร ที่นี่ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเข้ามาที่
I'm not here to bicker, Lord Redgrave.
นี่อีกแล้วนะ
I can put an end to this epidemic,
ฉันไม่อยากกลับมานี่หรอก แต่ ฉันต้องการที่จะทำยาแต่ฉัน
but I need your assistance to do so.
Good.
ต้องการอะไรบาง อย่างของคุณ
We've held out thus far, but the time has come to put an end to this crisis.
อะไรล่ะ
Tell me, what do you need?
The blood of William Marshall.
The blood of William Marshall?
เลือดของนายไง เลือดของฉันคือของไมเกอร์
Of my maker? Are you mad?
This blood is the purest of all.
เลือดของฉัน นั้นบริสุทธิ์
My maker proffered it to me on the battlefield.
ฉันไม่ ยอมที่จะ
I cannot hand it to you.
เอาเลือดนี้ให้กับนายหรอกนะ เอาแบบดีๆหน่อยแล้วกัน
This is more important than the club, you or me.
นี่คือสิ่งที่เราจะช่วย
This is London's last hope.
ลอนดอนนะ
I see. Well, in that case, given the gravity of the situation, I suppose I can spare you a drop.
Thank you, my lord.
If you manage to save this city, you'll prove yourself a veritable servant of the crown.
ขอบคุณ มากไมลอด อุ้ยให้ผมด้วยว่ะขอบคุณครับ
So Godspeed, Dr. Reid. Our fate lies wholly in your hands.
โอเค ไม่ต้องสู้กับมัน โอเค เราได้ของครบแล้ว ป่ะ เราออกกันเลย บ้าบอ มา เราไปไหนกันต่อ รอ quest มันเด้งก่อน ยุงเต็มบ้านเลยครับผม อ้าว แล้วเราต้องไปไหนอะ อ้าว จะบอกนะ เราต้องไปสกัดยาปะ ใช่ปะ ลองดู เราลองไปที่ห้องนอนเราดู เราไปสกัดยา น่าจะใช่แหละ หรือเปล่า ต้องลองดูก่อน ถือโอกาสมาอัพด้วยเลย มา ใช่ไหม ไปไง ยา เอามาหน่อย เอามาหน่อย เอาไหมหมด เรามีเยอะ โอ้ย โคตรเยอะ เยอะแบบไม่เคยจะใช้สักทีเลย ไอ้พวกเนี้ย เอาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวลองดูที่มีอะไรนะอัพบ้าง ปืนเหรอ
The blend seems stable.
โอเค ไม่มีอะไรละ
Time to go and find Harriet in the sewers.
โอเค ฉันต้องไปหาเฮเลโจนเหรอ เฮเลโจนเหรอ โอเค ถ้าเฮเลโจนนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ มาเดี๋ยวดูก่อนซิว่าเรามีอะไรให้อัพบ้าง มาไอเนี้ย damage แล้วก็บวกเลือด ขอเยอะๆ ต้องใช้ เอาพูด damage เนี่ย เรารู้สึกว่า damage เราเบามาก โอ้โห เราแทบไม่อัพเลยนี่หว่า อ่ะ อันนี้ recover เร็ว damage เพิ่มขึ้น อุ้ย อันนี้300เลย เอาอันนี้ เอาอันนี้ เอาเดี๋ยว อ้าว ไม่พอเหรอ ทำไมไม่พอ เอานี้ละกัน เพิ่มเลือด 2,000 โอ้ ไม่พออีก มีโล่ด้วยว่ะ เอาอันนี้กัดแรงขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน โอ้ ทำไมมันไม่พอครับ โอเค โอ้ย เดี๋ยว มา เฮ้ย โอ้โหตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย คือที่เราฆ่าเนี่ยตายหมดเลยเหรอ อุ้ยทำไมเหลือพี่แกอะ ทำไมพี่แกไม่ตายอะ mission fail อะ โหตายหมดเลย ว้า critical แล้ววะ อ๋อ โอเคอันนี้น่าจะรอด โอ้ย เออ แต่คนนี้น่าจะตายโอ้ไม่น่าเลยคือพอเราฆ่าไอ้หมอปุ๊บทุกคนตายเลยเหรอ เศร้าใจว่ะ เศร้าสุดๆเลยครับ ไป เราต้องไปที่ชั้นใต้ดิน ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีทางที่เราลงไปใต้ดินได้อะไม่รู้ว่ามันไปได้ด้วยกันได้ไหม ต้องไปลองดู ไป ทางนี้ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีแถวๆเนี้ยใช่ไหมเดี๋ยวตรงไป ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีทาง ให้เราสามารถไปได้ ตรงชั้นใต้ดิน ใช่ไหม ต้องใช่แล้วแหละมา ใช่ไหมนั่นมันอยู่ใกล้มันเหมือนจะตัดไปได้นะถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวผมมาผิดขอให้มันถูกด้วยเหอะว่าแหละ ไม่ว่าวนกลับ ทางนี้โอ้ยไม่ใช่ทางต้องขึ้นข้างบน โอเค นะมันต้องไปได้เนี่ยมันอยู่ชั้นเดียวกันแล้ว เสียงมันน่ากลัวเอ้ยอะไร ไม่เคยใช้สักทีไอ้กระสุนที่มันปุบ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 เร็วๆอ่ะใช้แต่ช็อตกัน ต้องใช่แล้วมั้ง เนี่ยไม่ขึ้นข้างบนอีกเหรอ ใช่ป่ะ ทางนี้ที่เราสู้กับ มันขึ้นได้ป่ะวะ เนี่ยทางเนี้ย ขึ้นไม่ได้วะชิบหายแล้ว มันขึ้นไม่ได้ครับ งั้นทางนี้ก็ต้องขึ้นได้ดิใช่ป่ะ It's lock unlock เรียบร้อย ใช่ไหม นี่อูนี่ เอาเดี๋ยว ไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่ที่นี่ อะไรวะ ทางนี้ รู้สึกว่า ใช่ไหมขอใช่ทีเถอะ ใช่แล้วมั้ง เฮ้ยไม่อยากวน เฮ้ยเดี๋ยวมันกลับมาที่เดิมเลยหรือไม่ใช่เฮ้ย งงกับตัวเองแล้วนะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ต้องใช่แล้ว ใช่ไหม เฮ้ย เริ่มไม่แน่ใจกับตัวเอง มันเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย เอาไง เฮ้ย ไม่ใช่จริงเหรอ อ้าว What เฮ้ย ก็มาถูกนี่ ก็มาถูกนี่ อะไรวะ แล้วมันต้องมีแยกอะดิ ใช่ปะ เฮ้ย เรามาถูก แต่เรามาเลย แต่เราเลย
I cannot enter.
อ้าว แล้วเราเลยมาสักไกลด้วยนะ แล้วคือผมจำไม่ได้ด้วยว่าทางมันไปทางไหนอะ คุณ ชิบหายแล้ว โอ้ยเดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิด มันจะเดิน ไปไหน มันจะขึ้นทางนี้ได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าขึ้นไม่ได้วะ ชิบหายแล้ว นี่ชิบหายจริงๆนะ ผมจำทางไม่ได้อะ อ่ะ ไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวไป เข้าทางโบสถ์ดีกว่า ไม่ได้ละ ผมลืมว่ะ ลืมจริงจังด้วยนะ ลืมแบบจริงๆจังๆเลยอะ เราไปเข้าทางโบสถ์ อะทางโบสถ์ไม่ไปทางโบสถ์ เดี๋ยวไปทางนี้หลังหลังไม่ได้ไม่ได้ไม่ผมทางจริงนะไม่ใช่เล่นเลยลืมจริงจังเลย ถ้าจำไม่ผิดทางนี้เป็นอพาร์ตเมนต์หรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นของสวัสดีครับ ของไอ้ที่เราไปฆ่าที่มันเป็นบาทหลวงอะ แล้วบาทหลวงมันจะมีประตูทางเข้า ทางนี้ใช่ไหม ต้องได้แล้วแหละ ถ้าไม่ได้ผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วแหละ เอาจริงๆ เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้ผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้วจริงๆ นะ ว่าละต้องได้แล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคไปทางนี้ เฮ้ย ต้องถึงแล้วนี่ไง โอ้ย
This place has been ransacked.
หาเล โจน
They've all been slaughtered.
ถ้าจำไม่ผิดเฮเลโจนน่าจะ
Priwen? No, not their style.
ไม่ใช่ อยู่ฝั่งหนึ่ง ใช่ มันจะอยู่ห้องฝั่งหนึ่ง โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตามเลือดไปเหรอ ใช่ปะ ไม่ ไอฮาเลโจนมาอยู่ ริมสุด น่าจะที่นี่ ทำไมมันกองเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
Where has Harriet gone?
เขาไปไหนเนี่ ยฮาเลโจน
She must have left a trail I could follow.
ฉันต้องตามเลือดไปเหรอ ตามเลือดไป โอ้ยกว่าจะมาถึงนี่ได้นะประเด็น ไปไหนเนี่ยฮาริโจน ฉีดยาซะดีๆ หรือให้ผมฆ่าคุณ เพื่อเอามาเด็ก โอ้ย มัน ก็โอ้ยเดี๋ยว
Where is old Bridget?
อะไร
Damn.
ฉันมาช้าไป
If I'd come earlier, they would still be alive.
เดเมจ ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้แล้วก็นะ บาบอ ฮาริโจน วัด เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ ไอ เลือด ไอคุณพี่ครับ ไอผู้สร้าง โย่สวัสดีเป็นไงบ้างสวัสดีบอ
Take not a step further, child, for you are unprepared.
ฉันต้องมาหยุด นาย
You, at last.
นายยังไม่พร้อม
I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss.
ฉันไม่นี่มันไม่ใช่โชว์นะ หยุดได้แล้ว
Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it.
All right. But no more riddles.
มันบอกว่าเราไม่พร้อมอ่ะ
Enough of the obscure songs and prophecies.
ก็ได้
I ask questions, and you answer them.
ก็ได้แต่นายต้องตอบคำถาม
My words have been as clear as crystal lakes, my child.
ของฉันมา ฉันจะตอบทุกอย่าง
You seem unwilling to drink,
ให้เหมือนกับ
to listen,
คริสตัน
to learn.
โอเค ตอบทุกอย่างเลยเหรอ
Why did you choose me?
อันนี้
Only you could provide a modern scientific answer to this ancient
ทำไมนายถึง เลือกฉัน เพราะนายมีหัวทันสมัยแบบทันสมัยใหม่อ่ะ
mystical
ที่กับ แบบโบราณอะไรเงี้ย โอเค ช่างมันแล้วกัน
I'm here to stop Harriet Jones.
ฉันต้อง ไปหยุดฮาร์เลย์โจน
She is the original carrier,
เธอ คือ
the well from which this corruption flows.
เชื่อ คนปล่อยไวรัสคน แรก
I have heard you, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse, born from, drenched in, and driven by the blood of hate.
โอ้
I only wish to know how to put an end to this epidemic.
ฉันจะจุด เยอะด้วยยา
To perform an act so noble, you must protect yourself from its poisonous kiss, my child.
ฉันจบทุก อย่าง ด้วยยาอันนี้ มันสุด มันเยี่ยมยอด perfect แล้วก็อะไรวะ
I know. McCullum used such a serum when trying to kill me.
จูบเหรอ ฉันรู้แมคครัม
However, I have produced a more efficacious version of the antidote.
Your final task awaits you at the end of these tunnels.
อืม
I've known for ages you were worthy of this challenge, my champion Bittersweet.
โอ้โหแชมเปี้ยนเนี่ยละฉันไม่ใช่
You tricked me.
แชมเปี้ยนของแก
My sister died for your schemes.
แกโกหกฉัน
I have brought suffering and tragedy into this world.
น้องชายฉันต้อง น้องสาวฉันต้อง ตาย ฉันต้องตกอยู่ใน ความโศกเศร้าและ
I am not, nor will I ever be your champion.
เสียใจ ฉันไม่ใช่ของ ใครและไม่ใช่
Very soon you'll come to know that sacrifice is sometimes necessary.
ของแกและฉันไม่ใช่แชมเปี้ยน ของแก บางอย่างนายจะเข้าใจแน่
I understand the grudge a child bears towards his father and mother.
บาง อย่าง ก็ต้องมีการ สูญเสีย
Be brave, my child.
มึงฆ่ากูซะเลยดีกว่าฉันต้องเสียครอบครัวไปทั้งสองคนเลยนะรู้ไหม โอเคมันบอกว่าไอ้ทางสุดปลายอุโมงค์มันจะเป็นทางจุดจบว่ะ มันบอกว่าเป็นจุดจบ โอ้แปลว่าเลื่อนไปทางนี้เดี๋ยวนะขอแวะทางนี้ก่อน เข้าได้ปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้คุ้นๆ คุ้นๆเหมือนเคย มา โอ้ยมันเมื่อกี้น่าเปิดล็อกก็ตรงนี้ก็จบแล้วปะเนี่ยแล้วเดี๋ยวตุกตกตกปุ๊กปุ๊กปุ๊กถึงเลยเนี่ยโอ้ โอเคครับเอาเป็นว่าผมขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเดินหลงซะตั้งนานเลยโอเคฮะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ